เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านสืบสานปณิธานธรรม ซึ่งเป็นชีวประวัติท่านพระอาจารย์ซิงหวิน แห่งวัดโฝกวงซันนะคะที่ไต้หวัน ในตอนที่แล้วก็ได้กล่าวถึงการที่ท่านได้นำพุทธศาสนาเผยแผ่ไปทั่วโลก และวัดที่สำคัญก็คือวัดซีไหลในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ตั้งอยู่ในเมืองลอสแองเจลิสทางด้านทิศตะวันออกนะคะ เป็นเนินเขา แล้วก็ มีป้ายชื่อวัดซีไหลโฝกวงซันนะคะ ในตอนที่แล้วเราก็อ่านถึงตรงนี้ มาฟังต่อกันเลยค่ะ สืบสานปณิธานธรรม ชีวประวัติคณาจารย์ซิงหวิน ผู้แต่ง ฝูจืออิง ผู้แปลอาจารย์อุสาโลหะจรูน ผู้ตรวจทาน ภิกษุณีอัมพิกาอัคคชินยาน จัดพิมพ์โดยมูลนิธิส่งเสริมพุทธศาสนาเพื่อสังคม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ ป้ายชื่อวัดซีไหลโฝกวงซัน ตัวหนังสือขนาดเขื่อง เป็นลายมือของท่านเจ้าพระคุณผู้ก่อตั้งสำนัก วัดซีไหล ความหมายก็แปลว่า พุทธธรรมจากตะวันตก วัดซีไหลนี้เป็นการผสมผสานระหว่างพุทธศาสนาที่เป็นจารีตประเพณี และสังคมยุคใหม่ ตั้งอยู่บนเนินเขาฮาเซียนดาไฮส์มีพื้นที่ 15 เอเคอร์ ออกแบบโดยนักออกแบบชื่อดัง หยางจูหมิง ที่เป็นชาวจีนในอเมริกา เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1986 แล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนปีคริสต์ศักราช 1988 ตอนทำพิธีวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนั้น ท่านเจ้าพระคุณซิงหวินได้นำอิฐที่ทำจากธัญพืชและทรายจากแม่น้ำคงคาที่ท่านตั้งใจอัญเชิญมาจากอินเดียด้วยตนเอง และดินของโฝกวงซันผสมลงในปูนซีเมนต์เพื่อเป็นรากฐานอันเป็นการสื่อถึงต้นกำเนิดพุทธธรรมอันไกลโพ้น สายแห่งทานธรรมทอดยาว ตอนสร้างเสร็จนิตยสารไลฟ์ฉบับเดือนนั้นได้ตีพิมพ์รูปอาคารวัดจีนสีทองอร่ามพร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าวัดแห่งแรกบนซีกโลกตะวันตก ยังเปรียบเปรยว่านี่คือเมืองต้องห้ามในอเมริกา เมืองต้องห้ามหรือจื่อจิ้นเฉิงคือนามเดิมของพระราชวังปักกิ่งสมัยที่จักรพรรดิจีนยังใช้เป็นที่ประทับ เดือนเมษายนในปีถัดมาหนังสือ Reader Digest มีบทความรายงานเกี่ยวกับวัดซีไหลเช่นกัน วัดซีไหลยังคงดำเนินตามประเพณีปฏิบัติของโฝกวงซัน โดยมีเป้าหมายหลักที่ต้องการแสดงศักยภาพ3ประการคือ 1. เป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมจิตวิญญาณให้กับอเมริกา 2. เพื่อให้ชาวตะวันตกใช้ธรรมสถานเป็นที่ศึกษาพุทธศาสตร์ 3. เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมตะวันตกตะวันออก ดังนั้นเมื่อเดินไปถึงส่วนใดของวัดซีไหลจะเห็นพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวที่มีสีผิวเหลืองขาวดำแตกต่างกัน ที่สมาคมเฉาซันอาคันตุกะที่เป็นพระลามะจากอินเดียพำนักอยู่ยังมีการเข้าเยี่ยมคารวะของพระภิกษุจากสเปนเสียงสนทนาภาษาอังกฤษภาษาจีนไต้หวันกวางตุ้งภาษานก้องอยู่ใต้ฝ่าพระบาทพระพุทธองค์ เนื่องจากมีต้นกำเนิดจากโฝกวงซันไต้หวัน หลายปีมานี้บุคคลสำคัญของรัฐบาลถ้าไปอเมริกาส่วนใหญ่จะต้องเข้าเยี่ยมวัดซีไหล ท่านเจ้าพระคุณพูดกับท่านจางชิ่งเหยียนผู้อำนวยการสำนักงานประสานงานอเมริกาเหนือว่า ยินดีให้วัดซีไหลเป็นสถานรับรองของสำนักงานประสานงาน เชิญใช้บริการเต็มที่ ในบรรยากาศการเมืองของดินแดนสองฝั่งที่มีความอ่อนไหว เนื่องจากวัดซีไหลอยู่ในฐานะบุคคลที่สามจึงมีบทบาทในการลดความขัดแย้ง ได้เคยรับรองท่านจูฉี่เจินเอกอัครราชทูตจีนประจำอเมริกา นางหวีเจียงเวียกุ้ย ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเชื้อสายจีน เคยกล่าวชมว่า ดิฉันอยู่แคลิฟอร์เนียมานานหลายปี ทำไมไม่รู้ว่าที่รัฐนี้มีสถานที่ดีๆอย่างนี้ วันนี้วัดซีไหลได้กลายเป็นหน้าต่างสุดวิเศษที่แสดงวัฒนธรรมตะวันออก และเป็นฐานที่มั่นที่พุทธศาสนาจะพัฒนาในตะวันตก ทว่าเบื้องหลังความยากลำบากของการก่อร่างสร้างตัวในช่วงนั้น เป็นการสะท้อนภาพความจริงของประวัติศาสตร์การต่อสู้บุกบั่นของชาวจีนในต่างแดน เมื่อ 20 ปีก่อน ท่านเจ้าพระคุณได้รับเชิญเข้าร่วมพิธีการเฉลิมฉลองครบรอบ 200 ปีวันชาติอเมริกา แม้ว่าจะเป็นการเหยียบย่างดินแดนนี้เป็นครั้งแรก ท่านก็ได้สำรวจด้วยสายตาอันแหลมคมว่า ดินแดนแห่งนี้มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย อยู่กันอย่างสันติมีมิตรไมตรี ประกอบกับพลเมืองใหม่ที่เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายจีน มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ผู้เร่ร่อนอยู่ต่างแดน ย่อมต้องการสถานที่ที่เป็นที่พึ่งทางใจ ในฐานะชาวจีน ภายในจิตใจท่านมีความมุ่งมั่นปรารถนา เมื่อ100 ปีมานี้ศาสนาแคทอลิก ศาสนาคริสต์ของตะวันตก ล่องเรือติดปืนใหญ่ เผยแผ่ศาสนาไปทั่วทุกแห่งของประเทศจีน วันนี้เราน่าจะใช้วิธีสันติภาพ นำพุทธศาสนาเผยแผ่สู่โลกตะวันตก เมื่อเกิดความคิดนี้ขึ้น ภายใต้การเร่งเร้าอย่างกระตือรือร้นของศิษย์ จึงได้ส่งท่านฉือจวงและท่านอีหัง ผู้รู้ภาษาอังกฤษ พกเงิน 50,000 ดอลลาร์ เงินจำนวนนี้สำหรับท่านเจ้าพระคุณในตอนนั้นถือว่ามาก ท่านให้ไปอเมริกาสำรวจดูว่าพอจะสร้างวัดได้ไหม เมื่อพระธรรมอาจารย์ฉือจวงมาถึงอเมริกา สอบถามได้ความว่า ในเขตแคลิฟอร์เนีย ราคาบ้านหนึ่งหลัง อย่างน้อยต้องมี 7-8 หมื่นดอลลาร์ เดิมคิดว่าจะถอดใจกลับบ้าน เมื่อท่านเจ้าพระคุณทราบข่าว ได้บอกลูกศิษย์ว่า อย่าใจร้อน อยู่ดูอีกสักพัก จากนั้นจึงไปอเมริการ่วมคิดหาวิธีด้วยตัวเอง สวรรค์ไม่ใจร้ายกับคนตั้งใจจริง พวกเขาพบว่ามีโบสถ์แห่งหนึ่งกำลังบอกขาย ลูกศิษย์ลังเลว่าซื้อโบสถ์คริสต์มาทำเป็นวัดพุทธจะเหมาะสมหรือไม่ อาจารย์กลับตัดสินเดี๋ยวนั้นเลย ท่านมองว่าซื้อบ้านที่เคยเป็นสถานที่ใช้ในทางศาสนา ต่อไปจะสะดวก จึงวางมัดจำ 20,000 ดอลลาร์ ไปทำเรื่องกู้เงินที่ธนาคาร ในที่สุดพุทธศาสนาจีนก็มีจุดเริ่มต้นที่มีความหวังไม่สิ้นสุดแห่งหนึ่งในอเมริกา จากการลงมือซ่อมแซมรั้ว วาดภาพพระพุทธรูปโดยมีพระไม่กี่รูปช่วยทำกันเอง วันจัดงานทำบุญครั้งแรกก็มีคนขับรถจากแดนไกลมาร่วมงาน หลังจากนั้นครั้งที่ 2-3 คราวนี้มากันเนืองแน่นล้นหลาม ดังนั้นจึงได้สร้างวัดไปถ่าที่เมวูด ไม่นานวัดไปถ่าก็ไม่พอรองรับได้อีก เป็นเหตุปัจจัยที่ต้องสร้างธรรมสถานที่ใหญ่ขึ้นไปอีก นางจางเหยาหงอิ่งศิษย์เก่าของท่านเจ้าพระคุณ ผลักดันความคิดนี้เต็มที่ เป็นคนแรกที่บริจาคเงิน 300,000 ดอลลาร์ตั้งเป็นกองทุน บวกเงินบริจาคของคนอื่นๆสนับสนุนให้อาจารย์ซื้อที่ผืนหนึ่งบนเขาฮาเซียนดา ยื่นหนังสือขอสร้างวัดกับรัฐบาลแคลิฟอร์เนีย ใครจะคาดคิดว่าบริเวณนี้เป็นเขตของคนชั้นสูงผิวขาว จริงๆแล้วที่พักผ่อนยามชราของผู้มีอันจะกินจำนวนมาก ชาวบ้านมีความคิดอนุรักษ์ เกี่ยวกับการก่อสร้างวัดผู้คนจึงพากันส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขัดขวางกันเต็มที่ เหตุผลที่พวกเขาคัดค้าน คือเกรงว่าจะทำลายสภาพสิ่งแวดล้อมธรรมชาติ การสวดมนต์การจุดประทัดสร้างเสียงรบกวน เครื่องแต่งกายที่แปลกแยกของภิกษุภิกษุณี อาจนำพาเยาวชนเสียคน เขาคิดว่าคนจีนล้วนกินเนื้อสุนัขกลัวชีวิตสุนัขอันเป็นที่รักจะไม่รอด ต่อมาจากการทำประชาพิจารณ์6ครั้งการตอบคำถามชี้แจงอีกกว่า100ครั้ง ด้านหนึ่งปฏิบัติตามข้อเสนอของคณะกรรมการส่งเสริมเขาฮาเซียนดาทั้งหมด ที่ให้แก้ไขอาณาเขตที่ก่อสร้าง ทั้งความสูงสีสัน อีกด้านก็รับปากว่าต่อไปในอนาคตเงินบริจาคที่ได้จากกิจกรรมการกุศลสาธารณประโยชน์ต้องคืนกำไรให้กับชุมชน ไม่ง่ายเลยกว่าจะเสร็จสิ้นผ่านขั้นตอนทางกฎหมาย เป็นที่คาดเดาได้ว่าชาวเมืองท้องถิ่นไม่ใช่มุ่งไปที่ปัญหาทางกฎหมายอย่างเดียว ความจริงสิ่งที่ทำให้พวกเขาคัดค้าน เป็นเพราะการปิดกั้นของวัฒนธรรม ก่อให้เกิดความระแวงสงสัย ท่านเจ้าพระคุณได้คำนึงถึงใจเขาใจเรา ดังนั้นแม้ว่าพวกเขาจะใช้พวกวัยรุ่นใช้วาจาหยาบคายด่าทอหรือเอาก้อนหินขว้างปาทำลาย ก็ปฏิบัติตอบด้วยความอดทน ไม่เพียงเชื้อเชิญให้สมาชิกกรรมการส่งเสริมมาตรวจงานก่อสร้างร่วมรับประทานอาหารสนทนาแลกเปลี่ยน ยังนำลูกศิษย์ทั้งฝ่ายสงฆ์คฤหัสถ์ช่วยเก็บกวาดถนนด้วยตัวท่านเอง เป็นการแสดงออกถึงความจริงใจ ในการคืนกำไรให้กับชุมชน อยู่ไปอยู่ไปความระแวงสงสัยของผู้คนค่อยคลายลง มีแต่ความซาบซึ้งใจ มิสเตอร์สมิธ บาทหลวงของศาสนาคริสต์ถึงกับช่วยพูดขอร้องแทนวัดซีไหล ในที่ประชุมประชาพิจารณ์ว่า ภรรยาผมเป็นชาวเวียดนาม นับตั้งแต่เวียดนามเกิดสงครามไม่มีบ้านให้กลับ ทุกวันต้องใช้น้ำตาล้างหน้า ผมหวังว่าจะมีที่สักแห่งหนึ่งให้เธอได้มีที่พึ่งพิงทางจิตใจ ผ่านหนทางอันคดเคี้ยวนับ10 ปี เมื่อวัดซีไหลก่อสร้างแล้วเสร็จ ผู้นำวงการเมืองและวงการพุทธศาสนาทั่วโลกต่างมีสารแสดงความยินดี วุฒิสมาชิกท่านหนึ่ง แมทธิว จี มาร์ติเนส กล่าวว่า วัดซีไหลธรรมสถานอันสง่างามแห่งนี้ไม่เพียงเป็นที่ทำกิจกรรมต่างๆของสาธุชนและผู้คนในเขตชุมชน ยังได้เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมความคิดตะวันตกและตะวันออก พระธรรมจารย์โลธนศาลา ประธานการบริหารสภาพุทธศาสนาอเมริกา กล่าวด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจว่า วัดซีไหลจะเป็นหอประทีปในการส่งเสริมและเผยแผ่พุทธธรรม เกียรติยศอันสูงส่งของพุทธธรรมในซีกโลกตะวันตก เมื่อวัดซีไหลก่อตั้งเสร็จ ได้เป็นเจ้าภาพจัดงานพุทธศาสนิกสัมพันธ์ครั้งที่ 16 ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่เคยจัดงานนี้นอกเขตทวีปเอเชีย นี่ก็เป็นสัญลักษณ์แสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนาเป็นสากลแล้วจริงๆ10 กว่าปีมานี้ท่านเจ้าพระคุณได้ดำเนินตามปณิธานที่ได้ตั้งไว้ ได้นำวัดซีไหลสู่ความเป็นสากล เป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่มากประสิทธิภาพ ทางด้านกิจกรรมทางพุทธศาสนา มักจัดงานบุญมหากรุณาอภัยทาน การถือศีลแปด ศีลอุโบสถ การร่วมสวดอมิตตพุทธ และการสัมมนาพุทธศาสตร์เป็นต้น กล่าวในด้านพุทธศาสนิกชนอเมริกา วัดซีไหลเปรียบเสมือนสมอแห่งจิตวิญญาณ และเป็นขุมพลังของที่พักกายพักใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้ย้ายถิ่นใหม่หรือเก่า การพำนักอยู่ต่างถิ่นต่างเมือง ความทุกข์ความอึดอัด อุปสรรคมากมายในชีวิตความเป็นอยู่ จิตใจอารมณ์ ความรู้สึก ล้วนได้รับการชี้แนะขจัดปัดเป่า จากพระธรรมาจารย์ในวัดซีไหล หากมองท่านด้านสังคมศาสตร์ ที่แห่งนี้เป็นสถานที่สังสรรค์สมาคม และค้นหาผู้ที่มีความคิดแนวเดียวกัน วันตรุษจีนของทุกปี ชาวจีนที่มาจากแผ่นดินใหญ่ไต้หวันฮ่องกงเวียดนามกัมพูชา ต้องขับรถเป็นระยะทาง 2-3 ชั่วโมง มาทำบุญไหว้พระที่วัดโดยไม่ได้นัดหมาย ถนนบนทางด่วนรถติดกันยาวเพราะเหตุนี้ ที่จอดรถ 200 กว่าคันของวัดซีไหลเต็มหมด เช่าลานจอดรถของโรงเรียนใกล้เคียงก็ยังไม่พอ ทางกรมตำรวจต้องส่งตำรวจ 8 นาย มาอำนวยความสะดวกให้ ในวันนั้นมีคนส่วนหนึ่งต้องจอดรถในที่ห่างไกลออกไป แล้วเดินเท้าขึ้นเขา มีชาวอเมริกันที่อยู่ในเหตุการณ์ แทบไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง กล่าวว่า เหมือนกับขบวนมดงาน ไม่สนใจสิ่งรอบข้าง จิตใจจดจ่อที่จะกลับคืนรังของตนเอง ทางด้านการบริการผู้อยู่ต่างแดน วัดซีไหลได้จัดศูนย์บริการ ให้บริการอาหารที่พัก รวมทั้งบริการรับส่งไปกลับฟรี เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการประเมินว่า เฉลี่ยในแต่ละวันที่วิ่งไปสนามบินมากกว่า 5-6 เที่ยว และเป็นการบริการ 24 ชั่วโมง ค่าอาหารที่พักฟรี ช่วยผู้ที่มาใหม่ในต่างแดนได้ไม่น้อย เคยมีชายผู้หนึ่งพักอยู่ที่สมาคมเฉาซันนานครึ่งปี จนกระทั่งหางานทำได้แล้วจึงจากไป นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งโรงเรียนศิลปวัฒนธรรมจากตะวันตก เปิดวิชาจัดดอกไม้ทำอาหารมังสวิรัติ การรำไทเก๊ก กู่เจิง ภาษาจีน พู่กันจีน และสตรีสนทนาธรรมเป็นต้น เติมเต็มชีวิตจิตใจที่สดใสให้กับมวลชน เพื่อช่วยแก้ปัญหาการดูแลเด็กเล็กและคนชรา ของคู่สามีภรรยาที่ต้องออกทำงานนอกบ้าน จึงจัดให้มีคณะเยี่ยมเยียนสอนการบ้าน และวิทยาลัยอมิตยุ ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ คนทั้งบ้านมาเรียนงานฝีมือมาพบเพื่อน รับประทานอาหารมังสวิรัติที่ถูกปาก เป็นที่สุขสำราญอย่างยิ่งของหลายครอบครัวในบริเวณเมืองลอสแองเจลิสชาวตะวันตกที่ใกล้เป็นสุข ที่ไกลมาหา ทางด้านการบริการชาวตะวันตกไม่เพียงเปิดชั้นพุทธศาสตร์ภาษาอังกฤษทุกวันอาทิตย์ ยังจัดค่ายพุทธศาสตร์ภาษาอังกฤษ ทุกครั้งที่มีเทศกาลงานบุญจะต้องมีพระธรรมจารย์แปลภาษาอังกฤษอยู่ด้วย ยังกำหนดวันเวลาสำหรับเลี้ยงสังสรรค์คนในชุมชน ในงานพิธีมหาอภิเษกหลั่งน้ำอมฤตถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ที่จัดขึ้นปีละครั้ง จะมีชาวตะวันตกเข้ามานับถือพุทธศาสนามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเดือนพฤษภาคมหลายปีก่อน ในกลุ่มผู้เข้าพิธีถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง 300 คน จำนวน1 ใน 5 เป็นชาวตะวันตก บัดนี้ความวิตกกังวลการกีดกันที่มีเมื่อ10 ปีก่อน ได้ถูกขจัดจนสิ้น ชาวอเมริกันผู้มาเยือนคึกคักมาก ประกอบไปด้วยโรงเรียน สมาคมศาสนา กลุ่มองค์กรธุรกิจ เป็นต้น ในปีหนึ่งปีหนึ่งมีกว่า 200 คณะ ราว 18,000 คน ในจำนวนนี้ 3 ใน 4 เป็นชาวอเมริกัน ยังมีที่มาจากประเทศยุโรป ซึ่งทางวัดซีไหลจะจัดผู้เชี่ยวชาญนำชม อธิบายเป็นภาษาอังกฤษ ในวงการธุรกิจก็ได้มาขอยืมสถานที่จัดการประชุมใหญ่ และประชุมย่อยต่างๆ หลายครั้ง นอกจากนี้การจัดงานประชุมของรัฐแคลิฟอร์เนีย ยังได้เชิญท่านเจ้าพระคุณไปประพรมน้ำมนต์ ใช้พิธีการทางพุทธศาสนาทำพิธีเปิด ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส สถานีโทรทัศน์ช่อง 53 ของอเมริกา เสนอรายการสารคดีชุด ชื่อ โฝกวงซีไหล ผู้มีจิตศรัทธาบางคนมุ่งมั่นอาสาสมัคร ทำงานแปลหนังสือเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อประโยชน์แก่พุทธธรรม จะได้สามารถเผยแผ่ในกลุ่มคนพูดภาษาอังกฤษ อุบาสก หวังเหวินซิง ต่อมาได้ดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัย ได้เสร็จสิ้นงานแปลวัชรสูตรและหฤทัยสูตรเป็นภาษาอังกฤษ และพิมพ์เผยแผ่แล้ว ท่านเจ้าพระคุณซิงหวินยังได้ให้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยซีไหล ที่ตอนแรกก็ใช้สถานที่วัดเป็นสถานที่เรียนชั่วคราว เป็นโอกาสในการให้ความรู้เรื่องพุทธศาสนาและวัฒนธรรมตะวันตกให้รู้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น สตรีชาวฝรั่งเศส ชื่อเบเนดิกต์ สตอม ที่วางแผนใช้เวลา 10 ปีขี่มอเตอร์ไซค์ท่องโลก 2 ปีก่อนมาศึกษาที่มหาวิทยาลัยซีไหล เธอเกิดในครอบครัวแคทอลิก แต่ 6 เดือนที่แล้วเริ่มถือศีลห้า เธอได้กล่าวถึงพุทธศาสนาที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเธอว่า บนหนทางที่ผ่านมา ดิฉันมักหวาดกลัวต่ออนาคตที่ไม่อาจรู้ได้ และเคยตกอยู่ในอันตรายเกือบถึงชีวิตถึง2 ครั้ง แต่หลังจากเข้ามาเป็นพุทธศาสนิกชนแล้ว ดิฉันไม่กลัวอีกแล้ว เพราะดิฉันรู้ว่า พุทธะไม่ได้อยู่ในวัด แต่อยู่ในจิตใจของตัวดิฉันเอง ชาวเยอรมัน ชื่อคาร์ลกลับใช้เวลาว่างด้วยการแปลงานเขียนของท่านเจ้าพระคุณเป็นภาษาเยอรมัน ได้ติดต่อสำนักพิมพ์ เพื่อที่จะวางแผงหนังสือในเยอรมัน เขาวางแผนว่าหลังจากเกษียณก่อนอายุแล้ว จะอุทิศตัวให้กับพุทธศาสนา ครอบครัวมีที่ดินผืนหนึ่งอยู่ในเยอรมันตะวันออก เป็นที่อิงภูเขาติดแม่น้ำ เขาตั้งใจว่าจะถวายที่ดินผืนนี้ให้ท่านอาจารย์ ใช้เวลา3 ปีสร้างเป็นวัดจีน เพื่อใช้เป็นที่เผยแผ่ธรรมแห่งใหม่ในเยอรมัน ท่านเจ้าพระคุณได้ทำตัวเป็นแบบอย่าง โดย10 กว่าปีมานี้ วัดซีไหลได้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา ไม่มีเสียงสวดมนต์เสียงอึกทึกรบกวน สภาพแวดล้อมทั้งภายในภายนอกสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบสวยงาม บริจาคเงินหนังสือให้โรงเรียนใกล้เคียงตลอดมา เมื่อตอนครั้งที่ลอสแองเจลิสแผ่นดินไหว ได้ให้ความช่วยเหลือเต็มที่ ห้องประชุมที่ทันสมัย ให้องค์กรสมาคมการศึกษาวัฒนธรรมใช้โดยไม่คิดมูลค่า นอกจากนี้ยังให้บริการน้ำชาอาหารว่าง ทุกวันนี้ ชาวชุมชนฮาเซนดา กลับรู้สึกดีใจที่มีวัดซีไหลเป็นเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะธุรกิจที่ดินได้รับประโยชน์ไม่น้อย หลายปีมานี้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในอเมริกามีสภาพค่อนข้างตกต่ำ แต่บริเวณเขตชุมชนฮาเซียนดากลับมั่นคงแข็งแรง ชาวจีนจำนวนมากเชื่อมั่นว่าการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ ขอให้ติดตามโฝกวงซันไปไม่ผิดแน่ ก้าวน้อยๆของวัดซีไหลคือก้าวใหญ่ของพัฒนาการประวัติศาสตร์พุทธศาสนา โดยมีประสบการณ์ของวัดซีไหลเป็นครู สาขาโฝกวงซันในต่างแดน พัฒนาดุจหน่อไม้ในฤดูฝน มีสาขาของวัดโฝกวงซันไปทั่วโลก เช่นที่ออสเตรเลียก็มีวัดจงเทียน อารามหนานเทียน เป็นต้น ในยุโรปมีที่ลอนดอน เบอร์ลิน ปารีส สวิตเซอร์แลนด์ ในอเมริกาและแคนาดาก็มีหลายแห่ง ที่นิวซีแลนด์มีหอบรรยายและศูนย์ปฏิบัติฌานสมาธิ บราซิลมีวัดหยูหลาย ปารากวัยมีศูนย์ปฏิบัติฌานสมาธิ ที่แอฟริกาใต้ก็มีการก่อสร้างวัดหนานฮวา ดำเนินงานโดยพระธรรมาจารย์ฮุยหลี่ ท่านเป็นพระชาวแอฟริการูปแรกในประวัติศาสตร์พุทธศาสนา ท่านเจ้าพระคุณก็ยังได้ไปที่แอฟริกาใต้ทำพิธีอุปสมบทชาวผิวดำ10 กว่าคนเข้าเป็นศิษย์โฝกวงซัน ในจำนวนนี้มีระดับที่มีการศึกษาปริญญาโทปริญญาเอก นับเป็นการริเริ่มที่ล้ำยุคของประทีปแห่งพุทธศาสนาที่สืบต่อไปถึงดินแดนแอฟริกา การทำพุทธศาสนาให้เป็นสากลไม่ใช่ลงมือทำก็สำเร็จ ท่านเจ้าพระคุณก็ไม่แอบอ้างผลงานอะไร ท่านมองว่าหลายปีมานี้ยังดำเนินไปอย่างราบรื่น มีปัจจัยสนับสนุนหลายอย่าง คือนับตั้งแต่กลางยุคปี 70 ไต้หวันเปิดให้คนย้ายถิ่น คนที่ย้ายออกมีฐานะทางเศรษฐกิจการศึกษาค่อนข้างดี คนฮ่องกงหนีปี 1997 ที่ฮ่องกงจะกลับคืนสู่จีน ผู้คนจำนวนมากย้ายไปประเทศอังกฤษ ผู้ลี้ภัยแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อพยพไปดินแดนต่างๆ เป็นระลอกคลื่น ลูกหลานชาวจีนที่ถือพุทธศาสนาเป็นศาสนาแม่ เมื่ออยู่ต่างแดนจึงต้องการที่พึ่งทางใจ พุทธศาสนาจึงได้พัฒนาไป ภายใต้การสนับสนุนจากพวกเขาเหล่านี้ คนที่ต้องการสานฝันให้เป็นจริงอย่างท่านเจ้าพระคุณซิงหวิน รู้ดีว่ายังมีถนนสายยาวที่จะต้องเดิน ยกตัวอย่างอเมริกา พุทธศาสนาที่เผยแผ่สู่คนอเมริกันที่ไม่ใช่ชาวตะวันออกนั้น เริ่มต้นจริงๆเมื่อคริสต์ศักราช 1893 มีการจัดงานการประชุมใหญ่ศาสนาโลกขึ้นที่ชิคาโก นอกจากนี้องค์กรพุทธศาสนาแห่งแรกในเยอรมันคือสมาคมเผยแผ่พุทธศาสนาเยอรมัน ก็เพิ่งเกิดขึ้นในปี 1903 ย้อนกลับไปมองพุทธศาสนาที่เผยแผ่จากอินเดียสู่จีน มีการกระทบกระทั่งและกลมกลืนเข้ากับวัฒนธรรม ความคิดจีน ผ่านเวลา 400 ปีเต็มกว่าจะมีรูปลักษณ์พุทธศาสนาแบบจีนแท้ ดังนั้นถ้าจะให้พุทธศาสนาหยั่งรากลงในประเทศต่างๆ ก่อตัวขึ้นคงต้องรอการพัฒนาไปอีกนับร้อยปี ในขั้นตอนนี้สิ่งที่จะต้องเร่งทำคือการอบรมบ่มเพาะบุคลากรสากล ด้วยพื้นฐานความเข้าใจเช่นนี้ ท่านเจ้าพระคุณจึงคัดเลือกสานุศิษย์ที่ดีเด่นของโฝกวงซันออกไปศึกษาอย่างต่างประเทศ ทำงานในระดับรากหญ้า ในจำนวนนี้พระธรรมจารย์อีฝ่าเป็นภิกษุณีรูปแรกที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกภายใน1 ปีที่มหาวิทยาลัยเยล พระธรรมาจารย์หุยไข่ก็ศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาศาสนาที่มหาวิทยาลัยเทียนผู่ ทำให้รู้ดีว่าการเผยแผ่พุทธศาสนาที่อเมริกา หรือภาคพื้นอื่นๆก็เช่นกันจำเป็นต้องเข้าใจประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีความเคยชินของท้องถิ่น ต้องช่างสังเกตเลือกใช้ให้เหมาะสมจึงจะชนะใจคนได้ ดังนั้นท่านไม่เพียงศึกษาวิชาศาสนาและปรัชญาศาสนาและสังคม ต้องตั้งใจศึกษาเบื้องหลังวัฒนธรรมตะวันตก ยังเลือกศึกษาวิชาศาสนาคริสต์ศาสนาฮินดูด้วยเพื่อเป็นการรู้เขารู้เรา การพกพาเอาแรงกายแรงใจที่ท่านอาจารย์ได้บ่มเพาะขึ้นมา พระธรรมจารย์หุยไข่จึงตั้งใจหลีกเลี่ยงถิ่นที่พักอาศัยของชาวจีน ท่านไปพักในชานเมืองที่เป็นชุมชนชาวผิวขาวคบหาเพื่อนร่วมชั้นที่มาจากครอบครัวบาทหลวงศาสนาคริสต์ และมักไปแสดงปาฐกถาเยี่ยมเยือนวิทยาลัยข้างเคียง ท่านตั้งใจศึกษาเพื่อรู้ว่าชาวอเมริกันสนใจอะไรมากที่สุด เช่นเศรษฐกิจการศึกษาครอบครัวปืนยาเป็นต้น พร้อมกับตรึกตรองดูว่าพุทธธรรมจะสามารถช่วยชาวอเมริกันอย่างไร เมื่อไปเห็นวัดพุทธศาสนาที่อยู่ทางซีกโลกตะวันตกนะคะชาวพุทธทุกๆคนก็จะรู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นในเวลาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นวัดพุทธศาสนาของประเทศไหนก็ตามนะคะก็ ให้ความรู้สึกที่ดีกับชาวพุทธด้วยกันทั้งนั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้านะคะวันนี้ดิฉันแสงอรุณ กาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะสวัสดีค่ะ